สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้เรากลับมา ดูเกมประเภททีมกันนะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณเคลเซอร์นะจาก clan จี เอฟ แซด นะ จี เอฟ ซี นั่นแหละ เคลเซอร์เล่นเป็น zerg สีแดงนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ protoss สีฟ้านะฮะคุณรอลเดลุกซ์นะฮะ ส่วนตรงนี้คุณอะไรเนี่ยเกอร์เกอเรร็อกซ์นะฮะจาก clan อะไรเนี่ย U U P F นะฮะหรือว่า up อะไรวะเนี่ย U P E V อ่านั่นแหละนะฮะ อ่ะทีมงานฝั่งซ้ายบนนะฮะ ส่วนทีมงานฝั่งขวาล่างนะครับ คุณดรฟิลนะจาก clan โพวิชนะครับผมเป็น Terran สีเหลืองนะฮะ ส่วนตรงนี้ Protoss สีส้มนะฮะโอ้ใช้ skin คลาสสิก Nexus ซะด้วยนะ Protoss สีส้มคุณแฮปปี้สติ๊กนะจาก clan Root นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับ Protoss สีม่วงนะคุณ Coffee Time นะครับผม ซึ่งคุณ Coffee Time เนี่ยรู้สึกว่าชื่อคุ้นๆมากเลยนะฮะเหมือนเคยเอาเกมของเขามา cast อยู่ทีหนึ่งนะ โอเคช่างมันนะฮะอ่ะอยู่ใน map Mountain Pass ซี อี นะครับซึ่งเป็น map ที่เอาไปเล่น สามสาม แหละเป็น map ขนาดใหญ่นะ อ่ามีแร่ทองไหมโอเคมีแร่ทองอยู่ตรงนี้นะกับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันสีฟ้านี่ไงแร่ทองหนึ่งกับสองอ่าสองจุดนี้นะแบบนี้ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะขออนุญาตทำการศึกษาแป๊บหนึ่งนะรึบโอเคอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มโอ้โหใช้คุณทำอะไรเนี่ย Cannon Rush นะฮะ เปิด pylon อย่างสนุกสนานเลย โอ้โหไม่ใช่ cannon นะครับตรงนี้ลง gateway เลยนะฮะ Probe outside ว่าแต่ใครพูดว่า probe outside อ๋อฝั่งสีม่วงนะฮะ ส่งบอกให้ฝั่งสีส้มส่ง probe ออกไปข้างนอกนะฮะแล้วก็มาเปิด gateway อย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้ยังไงนี่ double pylon มี photon cannon โอเคฝั่งสีส้มเอายังดีอยู่นะฮะที่มี pylon คอยเปิดแบบทุยดินพันกันพูดเร็วไปหน่อยขออภัยนะ มี pylon คอยเปิด map อยู่ด้านบนนี้นะก็สามารถที่จะมองเห็นได้นะแล้วตรงนี้รอเดลุก อย่างเดือดเลยครับว่าไงครับซีลอดมาแล้วครับเอามาฟัน pylon นะฮะแล้วตรงนี้ สีส้มแอบมาเปิดป้อมเพิ่มได้นะฮะได้อยู่นะครับแตกไปแล้วนะฮะเรียบร้อยโอ้โหเกมนี้ เกมประเภททีมเนี่ยเอาจริงๆนะฮะเรามักจะพึ่งพา สมาชิกทีมเป็นส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสมมุติว่าเราโดนรุมถึงอยู่คนเดียวเงี้ยเราจะป้องกันตัวเองไม่ค่อยได้นะ แต่ว่ายังดีนะครับที่เป็นช่วงต้นเกมเราสามารถที่จะ สร้าง unit ขึ้นมาป้องกันบ้านได้อยู่นะ <laughs> แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบเกมท้ายๆแล้วแบบเราจะสร้าง unit ประเภทเดียวกันออกมาอะไรเงี้ยแล้วถ้าหากว่าเพื่อนมาช่วยกันไม่ได้นี่ก็คือจบนะ แต่เราก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงรู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีฟ้านี่คือโดนหนักมากเลยนะฮะ Cannon Rush นะครับโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับป้อมฝั่งสีส้ม อือหือ แตกแล้วครับเรียบร้อยฮะ โอ้โหฝั่งสีฟ้าก็พยายามสร้างป้อมขึ้นมาด้วยนะสีน้ำเงินเขาทำอะไรครับเนี่ย สีน้ำเงินอ๋อเหมือนว่าจะสร้างป้อมช่วยนะแต่มันจะช่วยได้ไหมครับเนี่ยคุณเกอร์ร็อกส์นะฮะ ตรงนี้เปิด pylon อยู่นะครับผม โอ้โห ว่าสีฟ้าเนี่ยอาจจะต้อง จี จี นะครับ pylon นี่แตกโอ้โห เรียบร้อยครับ gateway ไม่เหลือแล้วต้องสร้าง gateway ใหม่นะฮะแล้ว gateway มันต้องสร้างข้างๆ pylon ด้วยนะไม่งั้นมันเปิดเอ้ยมัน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 วางไม่ได้นะ แล้ว gateway นี่เป็น unit ที่เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้เปิด tech ด้วยนะอู้ Classic Zealot ไปแล้วครับ จี จี แล้วฝั่งสีฟ้า ยังไม่ยอมแพ้นะรอเดลุกซ์ลงมาขยายฐานตรงนี้แทนนะฮะมีอยู่สองฐานนะครับอ่า ยังไงครับสีแดงกับสีน้ำเงินก็ไม่มาช่วยด้วยนะฮะไม่มีกองทัพนะครับผมไม่อยากจะเสียไปนะโอเค speedling มาแล้วนะครับส่วนฝั่งสีเหลืองว่าไงฮะชิลเลยนะครับทีมงานฝั่งล่าง ขยายฐานนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีส้มก็ยังไม่ขยายนะเอาเงินมาลงกับตรงนี้นะครับผมส่วนสีม่วงก็ขยายมาณจุดนี้แล้วนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้มันอ๋อสีส้มอาจจะลงมาขยายตรงนี้ก็ได้นะ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะ <laughs> ฝั่งสีฟ้าแล้วประเด็นคือ StarCraft เนี่ยมันขายสิ่งก่อสร้างทิ้งเหมือน Red Alert ไม่ได้ไง เออ คือถ้าสร้างมาถ้าสร้างเสร็จแล้วนี่ก็คือเสร็จเลยนะ มีอยู่วิธีเดียวคือทำลายทิ้งนะถ้าไม่อยากให้มันมีอยู่นะประมาณนี้แล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย Oracle เข้ามาจีเรียบร้อยครับโดนป้อมสอยสิฮะลักษณะนี้ ตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดงกะจะเอา zergling เข้านะฮะไม่ไหวนะครับผมเจอไซโคลนนะครับตรงนี้ siege tank กลางเลยฮะ เรียบร้อยครับยิงอัดเข้าไปนะครับตั้มทีหนึ่ง เข้าไปเองนะฮะ siege ยิง zergling โอ้โห ลอยละล่องนะฮะตรงนี้มีการเอาไซโคลนลงมาปะทะแนวร่างไอ้ด้านล่างนะฮะ เขียงน้อยทำให้ฝั่งสีแดงถอยล่าถอยกลับไปก่อนแล้วตรงนี้เอาสีแดงไหลเข้ามาแล้วเรียบร้อยยังไงครับเข้าไปที่แนวแร่ได้เอาไม่มีใครมาช่วยเลยนะครับเนี่ย ฝั่งสีม่วงเหมือนสั่งอะไรมาโอ้สั่ง Oracle โอเค น่าจะไม่ไหวนะอ่าฝั่งสีเหลืองเอาอยู่นะฮะอ่า ไซโคลนมาแล้วนะครับ zergling อยู่สามตัวจังหวะนี้ยังไงก็ตายหมดแน่นอนฮะอือหือ siege tank ยิงอัดหน้า marine โอ้โหยังดีนะฮะเลือดเหลือห้ายังสู้ไหวอยู่นะฮะ แต่ว่าจุดเกิดฝั่งสีฟ้านี่คือใช้การไม่ได้แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับเหลือแต่บ่อแก๊ส <laughs> Assimilator ตรงนี้ใครครับเนี่ยฝั่งสี สีสีม่วงส่ง Oracle เข้ามาสีแดงส่งสัญญาณให้มาโจมตีหรือเปล่าฮะ น่าจะใช่นะน่าจะใช่สีแดงโอเคตอนนี้ฝั่งสีฟ้านะฮะต้องสร้างตัวใหม่นะครับผม เป็นวัยรุ่นสร้างตัวใหม่ <laughs> เออ มาเปิดเทคนะจุดนี้นะฮะแล้วตรงนี้โอ้มีทางดินมาด้วยเหรอ อืม โอเคแล้วมันก็ยาวมาอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้สวยงามดีนะตรงนี้ unbuildable rocks โอเคต้องทำลายทิ้งแล้วตรงนี้ ยังไงครับ โอ้โหตัวเก็บแร่ค่อยๆหายไปทีละตัวสองตัวนะตรงนี้เป็น Oracle ของฝั่งสีส้มนะเนี่ย Happy Stick นะฮะ กิ่งไม้ที่มีความสุขนะฮะ แล้วก็ไหลขึ้นมาบนนี้ก็โดนยิงอีกนะครับ แตกไหมไม่แตกนะฮะ เลือดเหลือเท่าไหร่เอ่ย เลือดเหลืออยู่ ยี่สิบ โดนดอกเดียวเนี่ยผมว่าไปแน่นอนนะ ตรงนี้ในขณะเดียวกันฝั่งสีม่วงก็สบโอกาสนะฮะ ส่ง Oracle ไม่ใช่ Oracle มันชื่ออะไรนะ Void Ray เข้ามายิงนะฮะ โอ้โห แตกแน่นอนครับ base นี้ไม่เหลือนะฮะ แล้วพอ base นี้ถูกทำลายฝั่งล่างเขาก็จะมายึดแทนนะ คิดว่านะ หรือไม่เขาอาจจะมาสร้างไว้ตรงนี้ก็ได้ว่าแต่อะไรเนี่ย อ๋อ มี Overlord ฝั่งสีแดงลอยเปิด map อยู่นะฮะ ฝั่งสีม่วงนี้เล่นทัพอากาศแบบเน้นๆเลยนะ กำลัง research อันนี้น่าจะ research เอ่อ ให้ Phoenix ปะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะใช่ เออ ใช่แหละ นะฮะ Anion Crystal อะไรสักอย่างเนี่ย ทำชื่อเป๊ะๆไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าตอนนี้นี่ โอ้ยแดงกับเหลืองใส่กันอย่างสนุกสนานเลยนะ มีกองทัพโดรน เอ้ย มันไม่ใช่โดรน probe ฝั่งสีฟ้า บินผ่าน วิ่งผ่าน แล้วก็เจอ Oracle อีกนะฮะ ไล่ช็อตเลยนะ ไล่จีเลยนะ ตรงนี้ว่าไงฮะ Roach Cyclone อื้อหือ เขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะ ฝั่งสีฟ้า โอ้โห จะเอาให้ได้นะ ฝั่งสีน้ำเงินตัดสินใจ <laughs> สร้างปิดบ้านเรียบร้อยนะฮะ อืม พอ Oracle สีส้ม คุณ อุ้ย ยังไงครับ ต้องดึงออกนะฮะ ไม่งั้นแตกอย่างนั้นแหละครับ โอ้ ได้ probe ไปหลายตัวอยู่นะ คืออย่างน้อยๆก็สามารถป่วน economic ของฝั่งสีฟ้าได้นะฮะ อ่า ตอนนี้ว่ายังไงครับ มี research ให้ Void Ray นะฮะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนใช้ skill เอ่อ Prismatic Alignment นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค ฝั่งสีม่วง Stargate เฮ้ย Double Cyber Core โอเค น่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยอัปเกรดนะฮะ ส่วนฝั่งสีเหลืองนะฮะ Pre Igniter อัปเกรดเพิ่ม damage ให้กับไซโคลน เอ้ย ให้ให้กับ Hellion Hellbat นะฮะ แต่ตอนนี้ว่ายังไงครับ ไซโคลนของฝั่งสีเหลืองก็ยังไม่ออกนะฮะ ตรงนี้แล้วสีแดงจะเข้าไปก็ไม่ได้ด้วยนะครับผม เข้าระยะยิง Siege Tank เมื่อไหร่นี่คือโดนนะ อือหือ ต้องคอยตัดกำลังก่อนนะ ณ จุดนี้ Ravager มาทีละตัวทีละตัวนะ ตรงนี้ Roach ต้องจับแปลงร่างแล้วครับผม แล้วฝั่งสีแดง supply block ด้วยนะ โอ้โห ต้องกด Overlord กดมาได้ตัวเดียว ตังตั้งเยอะแยะนะฮะเย่ฝั่งสีฟ้าฟื้นคืนชีพแล้วครับ Stalker มาทวงบัลลังก์แล้วนะฮะ จังหวะนี้ แต่ว่า Stalker มาแล้วจะสามารถมาเคลียร์จุดเกิดตัวเองได้ไหม น่าจะไม่ได้นะ ตรงนี้มีป้อมฝั่งสีน้ำเงินอยู่นะเนี่ย โอ้โห โอเค แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ใส่กันยับเลยนะฮะ ตรงนี้มี Void Ray ตามมาอีกนะครับผม โอ้โห ทั้งสองสีเลยนะ ม่วงกับส้มนะครับผม ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าส่ง Stalker มาสองตัวไม่ไหวนะฮะ ไหวก็แปลกแล้วนะครับผม เรียบร้อยฝั่งเอ้าสีฟ้าไปแล้วนะฮะ รอเดลุกไม่ไหวนะฮะ ไม่ไหว โดนป่วนตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วก็ป่วนมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ไหวแน่นอนครับ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงอะไรนี่ส่ง Oracle มาจีฐานใหญ่อยู่นะฮะ ตอนนี้เหลือแดงกับน้ำเงินแล้วครับ เขาจะทำอย่างไร โอ้แล้วแต่ว่าตรงนี้เข้ามาอีก โอ้โหอลังการมากเลยนะ ตัว Void Ray Queen ไม่ไหวแล้วฝั่งสีแดงไม่มีอะไรต่อต้านอากาศยานด้วยนะ นอกจาก Spore Crawler ที่อยู่หลังแนวแร่ตรงนี้กับ Queen นะฮะ แต่ Queen ตัวเดียวมันสู้ไม่ไหวอยู่แล้วครับ บึมไปนะฮะ Hydralisk Den แตกไปสิครับลักษณะนี้เรียบร้อยนะฮะ แสดงว่าตอนแรกนี่คือ scout ไม่เจอนะ scout ไม่เจอ Stargate นะฮะถ้าเป็นงั้นนี่คือเกมจะบันเทิงกว่านี้เยอะนะฮะ แล้วตรงนี้โอ้โหฝั่งสีแดงถึงกับว้าวว้าวว้าวเลยนะฮะ ไม่ไหวครับจังหวะนี้ Hydra ออกมาปุ๊บแตกปั๊บเลยนะ แล้วตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีเหลืองใส่กับสีแดงตรงนี้ต่อนะ มี Siege Tank กับไซโคลนนะ อาวุธหนักๆเน้นๆเลยนะ What did you do อะไรครับนี่ Your wrote the cheese playbook อือหือเล่นชีสนะฮะ โอเค คงไม่มีอะไรต้องพูดเยอะแล้วนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห พยายามผลิต Phoenix ออกมาแล้วก็กดออกเกมแล้วด้วยนะฮะ ไม่ไหวนะครับผม เรียบร้อยครับ เหลือแต่ฝั่งสีแดงนะฮะ สีแดงก็คงต้อง ต้องไปด้วยนะ อ่ะ ปล่อยให้เขาคุยกันไปนะ อ่า เรียบร้อยครับผม จี จี นะฮะ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห เอาจริงๆนะ ถ้าว่าฝั่งสีฟ้าไม่โดน harass ไม่โดน Cannon Rush ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนี่เขาอาจจะพอสู้ไหวอยู่นะฮะ แต่ทีนี้พอโดนไปแล้วขยายฐานนี่ก็โดนเก็บฐานขยายอีกนะฮะ ก็ไม่ไหวนะครับ ยังไงก็ต้องกดยอมแพ้ไปนะ ซึ่งสีฟ้านี่ไปก่อนคนแรกเลยนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Coffee Time ฝั่งสีม่วงนะครับ คุณ Happy Stick สีส้ม แล้วก็คุณ ด็อกเตอร์ Phil สีเหลืองนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ